ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็เป็นช่วงบอกช่างยังไงให้ได้ทรงนี้นะครับผมสำหรับช่วงนี้เนี่ยก็มีน้องๆหลายคนสอบถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับทรงผมของไบร์ท วชิรวิชญ์นะครับผมก็ถือว่าเป็นทรงผมที่น้องๆเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะมากๆนี่ครับว่าพี่ผมอยากตัดทรงนี้จะบอกช่างยังไงดีนะครับพี่ผมจะไว้ทรงนี้นี่ครับต้องตัดทรงอะไรก่อนนะครับผมตัดยังไงดีเนี่ยมีคำถามเยอะมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าทรงของไบร์ท วชิรวิชญ์เนี่ยจะตัดทรงอะไรแล้วจะบอกช่างยังไงให้ได้ทรงนี้เนี่ยครับแบบช่างมืออาชีพนะครับพูดปุ๊บเข้าใจปั๊บเลยนะครับเพื่อนๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูรูปแรกกันเลยนะครับสำหรับรูปแรกนะครับเพื่อนๆนะก็นะครับ ผมด้านบนเนี่ย ตกลงมาเนี่ยครับผมเลยคิ้วนะก็ผมด้านบนต้องมีความยาวนิดนึงนะถ้าใครอยากตัดทรงนี้เนี่ยผมด้านบนต้องมีความยาวนะครับผมไม่ชี้นะและก็ผมไม่หยิกด้วยนี่ครับผมทรงนี้เนี่ยจะออกไปในสไตล์ของ Two Block นะครับแต่ว่ายังไม่ถึงกับ Two Block นะเพื่อนนะผมด้านบนเนี่ยก็ตกลงมานะครับผมประมาณใบหูนะครับเลยใบหูเล็กน้อยนะเพื่อนนะก็ถือว่าเป็นทรงสไตล์แสกกลางนะเพื่อนนะนะครับผมด้านในเนี่ยก็เป็นการเปิดในเล็กน้อยนะครับสำหรับทรงนี้นะสำหรับรูปที่2นะครับเพื่อนนะก็เป็นการเซตทรงนะครับในสไตล์แสกข้างนะก็จะเป็นการเซตนะครับได้หลายแบบนะครับสำหรับทรงนี้เนี่ยก็เป็นทรงที่สามารถเซตได้ทั้งเป็น slick back นะเซตขึ้นก็ได้นะครับหรือว่าเซตแบบ 70-30 นะครับผมหรือว่าเซตแบบแสกกลางนะครับหรือว่าเซตแบบออกไปเลยนะครับทั้งหมดนะครับเปิดหน้าแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนนะทรงนี้นะครับถือว่าเป็นทรงที่หน้ากลมเนี่ยไม่ควรตัดนะครับหน้าที่เป็นหน้าสี่เหลี่ยมนี่ครับก็ไม่ควรตัดเหมือนกันนะเพื่อนนะโอเคนะครับสำหรับรูปที่3นะครับเพื่อนนะด้านข้างเนี่ยก็จะชัดเจนมากๆเลยนะครับว่าจะมีความยาวประมาณนะครับเบอร์3นะเพื่อนนะตรงนี้เนี่ยจะมีความยาวเบอร์3นะและจอนเนี่ยจะไม่แหลมนะครับผมการกันเนี่ยก็จะไม่กันให้ชัดมากเกินไปนะเพื่อนนะก็ถือว่าไม่ได้กันเลยนะครับสำหรับทรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นทรงที่ตัดง่ายอีกทรงหนึ่งนะเพื่อนนะส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะออกไปในสไตล์รองทรงต่ำนะเพื่อนนะแบบสไตล์รองทรงต่ำหรือว่าใช้หวีเป็นตัวเก็บแทนนะครับสำหรับ รูปนี้นะครับสำหรับทรงนี้นะครับโอเคนะครับรูปนี้นะครับก็แน่นอนนะครับว่าเป็นรูปคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะครับผมก็เป็นรูปที่แสกนะครับ 70-30 นะครับเพื่อนๆนะก็ถือว่าเป็นการเซตอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนสำหรับทรงนี้เนี่ยด้านบนอาจจะมีความยาวนะครับถือว่าเอาออกไม่เยอะมากนะเพื่อนนะก็ถ้าใครอยากตัดทรงนี้ไว้ด้านบนนะครับไว้ด้านบนยาวๆนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปตัดนะ และถ้าใครที่รู้ตัวว่าตัวเองมีผมชี้นะครับหรือผมหยักศกผมหยิกเนี่ยก็ไม่ควรไปตัดนะเพื่อนนะหรือว่ามีผมเส้นใหญ่ปนกับหยักศกแล้วก็ปนกับหยิกนะครับหรือว่าผมเส้นใหญ่แล้วก็มีความหยิกอย่าไปตัดทรงนี้นะเพื่อนนะเพราะว่ามันไม่เข้าแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับสำหรับรูปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเส้นผมที่เริ่มยาวแล้วนะเพื่อนนะก็ถือว่ายังเป็นทรงนะครับด้านบนก็จะมีความยาวกว่าปกติกว่ารูปที่ผ่านมานะครับเพื่อนนะก็สำหรับทรงนี้สรุปได้เลยนะว่าเป็นทรง undercut นะครับผมเพื่อนนะเป็นทรง undercut นะครับด้านบนแสกข้างนะครับหรือว่าเราจะเซตนะครับในสไตล์แบบ 70-30 หรือว่าเซตแบบ slick back ขึ้นไปก็ได้นะครับผมถ้าสั่งช่างนะครับเพื่อนๆเราจะบอกช่างยังไงให้ได้ทรงนี้นะครับสำหรับทรงนี้นะครับถ้าเราบอกว่าทรง undercut เนี่ย ช่างก็จะรู้จักอยู่แล้วนะครับผมสำหรับทรงนี้นะครับก็สามารถบอกได้หลายวิธีมากๆเลยนะครับผมหนึ่งเลยนะครับก็คือ undercut เบอร์3นะครับด้านบนไม่ต้องเอาออกนะครับถ้าบอกอย่างเงี้ยช่างจะเข้าใจนะครับ undercut เบอร์3ด้านบนไม่ต้องเอาออกนะครับเพื่อนๆนะหรือว่าด้านบนซอยปลายเล็กน้อยเท่านั้นหรือว่าเก็บปลายนะครับอันนี้เป็นวิธีการบอกที่1นะครับและวิธีการบอกที่2นะครับก็คือทรงเปิดในเบอร์3นะเพื่อนนะด้านบนไม่ต้องเอาออกนะครับแล้วก็หรือว่าเล็มปลายเก็บปลายก็ได้นะครับผมนี่นะครับก็เป็นวิธีการบอกที่2นะครับ แล้ววิธีการบอกช่างในแบบที่3นะครับก็คือเปิดข้างเบอร์3นะครับเพื่อนๆนะด้านบนไม่ต้องเอาออกนะครับแต่เป็นการแบ่งผมไว้นะครับเพื่อเวลาที่เราเอาผมตกลงมานะมันก็จะออกมาคล้ายกับทรง undercut นั่นเองเนี่ยเพื่อนๆนะเผื่อช่างคนไหนที่เขาไม่รู้นะครับสามารถบอกแบบนี้ได้นะครับผมก็คือตัดด้านล่างนะครับเป็นเปิดข้างเบอร์3นะครับด้านบนไม่ต้องเอาออกแต่เป็นการแบ่งผมไว้นะครับผมแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้ทรงผมแบบไบร์ท วชิรวิชญ์แน่นอนนะครับผมถ้าเพื่อนๆเนี่ย เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับทรงผมแบบไหนนี่ครับวิธีการบอกช่างในทรงผมแบบไหนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมบอกตามที่ผมบอกนะครับผมแน่นอนว่าคุณจะได้ทรงผมแบบไบร์ท วชิรวิชญ์แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของต้าร์บาร์เบอร์ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับ กดเลยกดเลยกดเลย